มันโถมมาหนักมากครับหนักจริงๆ เสียงปืนเสียงเอฟเสียงระเบิดทั้งของฝั่งมันฝั่งเราดังปนกันมั่วไปหมดครับ ของผมก็ใส่กัน จนสุดนะครับ ไอ้ที่ว่าแบบยืนแลกนอกบังเกอร์อะไรเงี้ยครับมันก็แลกกันทุกคนนะครับผมรู้แค่ว่า ถ้าหยุดจริงๆก็ดี
อืม
แต่ถ้าเราหยุดแล้วมันไม่หยุดอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วมัน ก็ต้องทั้งสองฝ่ายครับซึ่งถ้าถามผมไม่ไว้ใจฝั่งมัน
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ว่ามีเหยียบทุ่นระเบิดของ200ตรงนั้น
ตอนนั้นผมโกรธมากครับ ใจผมแบบ ผมอยากจะลงไปยิงกับมันให้หมดแม็กเลยครับเพราะว่าหัวหน้าพล ผมเห็นแกมาตั้งแต่วันแรกครับแกเป็นคนดีมากเลยครับ
ให้เล่าถึงพื้นที่ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่วันที่ 24 ที่มีการปะทะก่อนเลย
ผมนั่งรถ เอ็มมาครับ มีความรู้สึกที่ว่าไม่เหมือน การนั่งรถครั้งไหนๆครับเพราะว่าครั้งนี้เราไปไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือว่า มันเป็นสถานการณ์จริงแล้วครับตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าตอนนั้นก็นั่งรถมากับผู้หมวดอีกคนหนึ่งครับเป็นรุ่นพี่ผมครับ
ค่ะ
ชื่อผู้หมวดเรด้าครับ ก็คุยกันตลอดทางครับว่า ถ้าไปถึงแล้วแบบมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ นึกภาพไม่ออกครับ ระหว่างที่นั่งรถมาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังอยู่เรื่อยๆครับเสียงระเบิดเสียงปืน ผมมาถึงก็ดึกแล้วครับ ตอนนั้นก็ยังปะทะกันอยู่ครับส่วนที่ผมมา มันใส่กันทั้งวันครับ ลูก BM ลูกคอก็ลงฐานมาเรื่อยๆครับตอนผมมาถึงมันมืดมากครับมาถึงตอนกลางคืนเลยครับฝนก็ตกครับ
อืม
แต่ว่าแบบภาพที่เห็นก็คือฐานมีแต่รูไปหมดนะครับส่วนผมตั้งรับ ต้านทานฝั่งมันเพราะว่าด้วยความที่จุดที่ผมอยู่ครับมันอยู่ไกลสุดแต่ว่ามันเป็นเรียกว่าจุดต้านทาน
อืม
กันมันตีโอบเข้ามา
ถามความแตกต่างระหว่างที่เราเรียนที่เราฝึกมากับสถานการณ์จริงความแตกต่างเป็นยังไง
ต่างเยอะมากครับมันการฝึกเนี่ยมันก็คือเหมือนฝึกเสร็จฝึกจบ เราก็ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้ได้รับวิชาต่างๆแต่พอมาแบบนี้ครับมัน คนละแบบกันครับมันเส้นบางๆครับความเป็นความตาย มันสามารถแบบตายได้ทุกวินาทีเลยครับ คืออย่างการฝึกผม ไม่เคยฝึก ในที่ที่มันแบบ เป็นป่าทึบขนาดนี้แล้วก็มีความแบบ ข้าศึกฐานของมันอยู่ใกล้มากครับ การฝึกของผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนละแบบกันเลยครับ ช่วงแรกๆผมจะศึกษาจาก พี่ๆทหารพรานก่อน
อืม
เพราะว่า